อันนี้เป็นต้มขมนะขมอ่อนกลางจัดนะลูกค้า ขมกลางแต่ผสมเนื้อสดใช่ไหมโอเคผสมเนื้อสดเอาให้ได้ 80
เดี๋ยวพ่อค้าวางมีดก่อนวางของก่อน นี่พอดีผมมาสืบแถวเนี้ยนะ
โอ้ครับ
พอดีเขารายงานมาว่าเนี่ยคุณเนี่ยคือทำให้แบบว่า ลูกค้าเนี่ยติดกันงอมแงมเลยอ่ะ
รอครับ
แล้วคุณรู้ไหมคุณมีโทษไหมอ่ะ
ไม่รู้ครับโอ้ครับผม
ไม่รู้นะ ตอนนี้คุณมีโทษเลยคือต้องขายตลอดชีวิต
อ้าวโอ
ห้ามหยุด
้
หยุดไม่ได้
ครับโอ้โหโทษหนักเลยนะครับพี่
นะ โทษหนัก แล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่าย นะว่าคุณใส่อะไรบ้าง ถ่ายไว้เป็นหลักฐานหน่อยพรบอุ้มหายเราต้องมีกล้องถ่ายไว้
ครับ ครับ
เดี๋ยว เริ่มเลย
โอ้ครับผม โอ้โทษหนักเลยนะครับตอนนี้โทษหนักต้องขายตลอดชีวิตเลยใช่ไหมครับโอ้เปลี่ยนอาชีพไม่ได้เนาะนี่เนาะเพิ่มไปนะครับโอ้พ่อค้าอยากเปลี่ยนอาชีพก็บ่ได้เด้อครับบ้านนี้ครับ
เริ่มเลย โอเค ต้องขายตลอดชีวิตเลย
เพราะว่าลูกค้า เป็นยังคือแซ่บติดกันงอมแงมจริงครับผมอันนี้พิเศษนะครับ อันนี้อันดับหนึ่งนะครับงานพิเศษให้นี่นะครับพ่อค้ามีของดีครับคือแถมน้ำครับ
นี่ คือหลักฐานเนี่ยมันฟ้องอยู่เนี่ยเพราะว่ามีลูกค้าเนี่ย
หลักฐานของดีครับผม ครับผม
ตัวนี้เป็นเมนูอะไรคะเนี่ย
เป็นเมนูอะไรครับเป็นต้มแซ่บเนาะ ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ต้มขมถ้างั้นเป็นต้มขมถ้าต้มขมถ้าต้มแซ่บจะออกเปรี้ยวเนาะแต่ถ้าเป็นต้มขมก็จะออกเป็นต้มขมเลย เป็นรสจัดน้ำข้นขมกลางเนาะแต่จะมีเนื้อสด มีเนื้อสดใส่ด้วยแล้วก็มีเนื้อต้มด้วยเลือกได้นะครับผมขออนุญาตออกช่องยูทูบด้วยกันนะครับเด้อ
นี่เนาะ
พ่อค้าอยู่ดีๆก็มีคดีให้ขายตลอดชีวิตแล้วนะครับช่วงนี้ นะครับแต่ยังไม่ได้รับปากนะครับผมยังไม่ได้รับปากว่าจะขายถึงไหนแต่ที่แน่ๆก็ น่าจะตลอดชีวิตนะครับสักไม้กันเท่ามาต้มเลยเนาะครับเนาะ สักไม้กันเท่ามาต้ม ตราบใดถ้าลูกค้าบ่ทิมพ่อค้าเด้อครับพ่อค้ากับบ่ทิมลูกค้าคือกันนะครับเด้อ พ่อค้าก็จะอยู่เคียงคู่ข้างกันกับลูกค้าตลอดชีวิตเช่นกัน ถ้าลูกค้าไม่ทิ้งพ่อค้านะ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับเขามาเลือกได้นะครับเด้อมาเลือกได้มาซีมได้นะครับ เราจะเคียงคู่กันไปนะครับสำหรับลูกค้ากับพ่อค้าแต่สำหรับเนื้อสดแบบนี้พิเศษแบบนี้แล้วเราต้องลวกก่อนนะครับ วิธีการต้มเนื้อสดกับเนื้อเปื่อยด้วยกันเนี่ยเราต้อง ต้ม ลวกให้สุกก่อนนะครับเพื่อว่ากันว่าน้ำเราร้อนไม่พออะไรเงี้ย
โอเค
วิธีลวกก็จะให้เป็นประมาณนี้นะครับ เราทุกอย่างก็ต้อง มีขั้นตอนนิดนึงนะครับ ถ้าเราไม่ลวกพอ เราสามารถที่จะคนให้น้ำร้อนมันเข้าเนื้อได้ ก็ ประมาณกะว่าอย่าให้มัน สุกมากเกินไปให้มันสุกแบบพอดีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มองไม่เห็นสีแดงแล้ว เราก็จะมาปรุงต่อเพราะว่าเราน้ำร้อนเราจะแช่ เป็นรสจัดน้ำข้นขมกลางอันนี้เป็นน้ำน้อย เป็นน้ำน้อยนะครับขมกลางเผ็ดได้นะจ๊ะ
เราใส่อะไรไปบ้างแล้วเนี่ย
นี่ก็มีชูรสมีพริกนะครับก็ใส่ตามพื้นบ้านเราเป็นต้มแซ่บอีสานนะครับ
อ่า
แล้วก็มีน้ำปลานะครับมีน้ำปลาแต่จะใส่ประมาณไหนก็กล้องก็จับเอานะครับ แล้วก็จะมีน้ำข้นนะครับน้ำข้นแล้วก็จะมี ข้าวคั่วหน่อยนึงแล้วก็จะมีดีขมกลางนะครับแล้วตามส่วนนะครับ1 2 3นะครับ นี่คือ ต้องนับด้วยนะครับไม่นับไม่แซ่บครับ มีหลายคนนะครับที่ไปเรียนแบบนะครับหลายคนเรียนแบบ แต่เขาบอกว่าเรียนแบบพ่อค้าทุกอย่างนะครับ เรียนแบบไปแล้วมันเป็นหยังคือบ่แซ่บคือเก่าว่าซั่น พ่อค้าก็เลยถามกลับไปว่า เจ้าใส่เบิดทุกอย่างคือผมบ่ว่าใส่เบิดแล้ว แต่ เจ้านับบ่ว่าซั่นบ่นับว่าซั่นโอ้ยก็บ่แซ่บแล้วเนาะอ๋อมันแซ่บบ่นับแม่น ครับผม <laughs> ลูกค้าก็เลยบอกโอ้ยลืมนับมาสั่นไปเฮ็ดใหม่เด้อบัดนี้นับเด้อมาสั่น ครับได้ครับผมยินดีเลยครับผมถ้าอยากจะถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะครับ
ก็ไม่เห็นในเฟซ
จ้ายินดีเลยครับผมยินดีน้องละถ่ายได้เลยสามารถที่จะถ่ายได้เลยทุกคนด้วยแชร์ช่วยด้วยกัน
ได้เลยว่าให้ก๊อกก๊อกก๊อก
ที่ ขอบใจหลายๆเด้อ อันนี้พิเศษไปเลยนี่อันดับหนึ่งเนาะที่ลูกค้าติดอันดับสองก็คือ1 2 3แซ่บรสครับ <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อเดี๋ยวเด้อพิเศษด้วยค่ะเด้อ พิเศษเลยนางฟ้าน้อยขอบคุณครับ
เดี๋ยวถามลูกค้าก่อนลูกค้าอร่อยไหมฮะ
อร่อยมากค่ะร้านนี้เนื้อสดมาก
อร่อยนะ โหติดงอมแงมเลยนะ
ติดกันทั้งบ้านเลย
โอเค
ครับ
มากันนะคะ
ครับ
บ๊ายบายขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีจ้า